สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ครับเราอยู่ในเกม Minecraft กันนั่นเองนะครับ คือเราก็อยู่ในเกม Minecraft เพราะอะไรก็ไม่รู้ และเราก็จะมาเล่นเกม Minecraft ที่ผมลง mod มาสองตัวก็คือ mod Animation ดีขึ้น ดูนะ เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้หรอ วัววัว เนี่ย Animation ดีขึ้นกับ mod ระเบิด คือผมเล่นมาแล้วก็รู้เลยว่าระเบิด ระเบิดแต่ละอันมันไม่ธรรมดา TNT ผมจะทดลองทุก TNT แต่ผมลืมบอกไป TNT พวกนี้คือ มันโดนอะไรแตะมันก็ระเบิดแล้วอะ มันโดนอะไรแตะมันก็ระเบิดแล้วอะ เราต้องเอาระเบิดนี้มาด้วย Black Hole TNT เหรออันนี้อะไร Black ผมเห็นแล้วมันชื่อ Black Hole TNT เสียงแม่งวางเป็นเหล็ก ขอดูหน่อย โยนนี่ใส่ ดูกันว่ามันคืออะไร อุ้ยการ Black Hole ว้าว ขอดูหน่อย อยู่ระยะไกลหน่อย อ่ะ
เสร็จอันนี้แล้วมาทำด้านนี้ต่อ
อ่ะ เราจะโยนไปใกล้ๆ เอาไว้ห่างๆประมาณนี้เลย อ่ะ กัน Black Hole แล้วมันจะดูดอะไรไหมขอดูหน่อย ไม่ดูดอะไรเลย มันไม่ดูดอะไรเลยอะ เราก็รู้แล้วว่าระเบิดใน mod นี้มันค่อนข้าง มันจะต้องแบบเนี้ย อุ้ยอุ้ย มันดูดบล็อกเหรอ เออว่ามันดูดบล็อก แมกมาเหรอ ไม่นี่ว่า Blaze TNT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  เป็นไง อุ้ย เป็นไฟเลยเหรอ เก็บเลยยิงระยะไกล คงระยะระเบิดคงสูง มาดูกันว่า Blaze TNT มันเป็นยังไง อุ้ยระเบิดไฟ Giant TNT หรือเปล่าหรือ Big TNT Big TNT ผมจะเรียกประมาณนี้แล้วกัน อุ้ย มันระเบิดช้าอะไรยังไง ทำไมมันระเบิดช้ายัง โอ้ ว้าว อุ้ย อันนี้ใหญ่ อันนี้ใหญ่ เดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวลองเอาไว้ตรงแถวนี้ เอาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวผมโยน โยน โยนประมาณเนี้ย ไม่ถึง ไม่ถึง ไม่ถึงเนี่ย อ่ะ หนึ่ง อุ้ย โคตรสวยเลยนะ ลอยแบบนี้ โอ้ พื้นไม่ อ้ว โอ้โห มันกินขนาดนี้เลยเหรอ โคตรใหญ่อะ Rocket TNT Rocket Rocket TNT เป็นไง แล้วยังไงอะ Rocket TNT ระวังหมู Rocket TNT เป็นไง แล้วมันจะไปทำการโจมตียังไง เออ อันนี้ใช้ไม่ค่อยได้อะแบบถ้าไปแกล้งเพื่อนมันไม่ค่อยได้ ระเบิด Flash TNT เหรอ หรือระเบิด หรือ TNT ไฟฟ้าวะ เออ TNT ไฟฟ้า อะไร โชคดีลง mod ไม่ แต่กูลืมเลย mod นี้มันเพิ่มเลือดมาด้วย ปึ๊ก เออ ระเบิดอะไร เอ้ย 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 อะไรอะ อะไรเนี่ย อะไรอะ Super TNT อัปเกรด TNT ผมคิดว่ามันชื่ออัปเกรดนะ ตุ้ม โอ้ย ไม่ค่อย ผมจะบอกให้นะ ไม่ค่อยยังไงอะมันไม่ค่อยแบบ ภาคภูมิใจอะแบบมันไม่ค่อยภาคภูมิใจอะมันก็แค่ TNT อัปเกรดอะ ยิง อ่ะ ระเบิด Magma TNT Magma TNT ตรงนี้แล้วตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ เอ๊ะแล้วทำไมมันขึ้น ตรงนี้ตรงนี้ มีระเบิดแต่ มีแต่ระเบิดเจ๋งๆอ่ะ มันมีแต่ระเบิดเจ๋งๆอ่ะ ไอ้ TNT ซ้อน TNT ฮะ Lucky TNT Lucky TNT โยน ระยะนี้น่าจะได้ ดูกันเปิดได้อะไรฮะ Lucky อะไร อ๋อเพชรเพชร ขอลองอีกหน่อย ขอลองหน่อยขอลองอีก มันจะมีแค่อย่างเดียวหรือมันจะมีหลายอย่าง เอ้ยมีแตงโมด้วย ได้อะไรเอ่ยได้ อะไร แค่บล็อกเองเหรอไม่ได้ ผมว่าผมทำเป็นคลิปแยกแบบ ดูกันว่า X-ray TNT เหรอ X-ray หรือเป็นฮิว TNT เหรอ ผมเห็นแบบนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นฮิวหรือระเบิด หรืออาจจะเป็นพิษก็ได้ผมอาจจะคิดว่ามันอาจจะเป็นพิษก็ได้ เอ๊ะทำไมมันดิ้นแบบนั้น เห็นไหม โอ้ย สารอะไรอ่ะเห็นไหม ใช้ได้ เอ๊ะมันมีตัวอะไรเข้าไปในนั้น TNT อะไร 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 เป็น TNT ที่ แห้งมากที่สุด และเป็น TNT ที่ น่าผิดหวัง อันนี้เหมือนผมอาจจะคิดว่ามันอาจจะเป็น ผมอ่านชื่อแล้วมันคือดิสโก้ TNT ประมาณนี้ คืออะไร เอ้ย ใช้ได้แต่เพลงมันจะติดลิขสิทธิ์ไว้ก่อน ลองใหม่มันเมื่อกี้มันลอยเมื่อกี้มันลอยมันใช้ไม่ได้ ประมาณนี้ถึงไหม ไม่ถึงระยะ ประมาณนี้น่าจะได้ อุ้ยเพลงมันเพลงเขานี่มันว่ะ อะไรอะ ทำไมมันเป็นเสียงแบบนั้นอะ อะไร TNT อะไร ทำไมอุ้ย ผมว่า โอ้มันคือ TNT ของโลกไอใต้ดินอะไออันนั้นไง เป็นไงมันจะระเบิดแรงไหม ไม่แรง แต่ถ้าเราคิดมันน่าจะไว้ ฮิว ฮิวหรือเปล่าอันนี้ฮิวหรือเปล่า ทำไมหน้าตามันดูเหมือนโปเกบอลยังวะ แบบดูดิ หน้าเหมือนโปเกบอล ไม่โดน อ่ะ ดูกันว่ามันคืออะไร ฮิว เอ๊ะมันไม่ค่อยยังไงอะมันไม่ค่อย perfect ระยะระเบิดมันไม่ถึงอะ ประมาณเนี่ย ฮิว ฮิวดูกันว่ามันจะฮิวแบบไหน ระเบิดแบบแห้งๆ Creeper TNT ว้าว ถ้าไปวางบ้านเพื่อนเพื่อนนี่ว่าแม่งน่าจะเป็น <laughs> เสาไฟ เอ๊ะ ผมคิดผิดหรือเปล่าวะ ที่เอาระเบิดไหนวะ มันระเบิดไวเกินเปล่าวะ ผมว่ามันระเบิดไวเกิน ซอมบี้แม่งเกิดไวชิบหาย อันนั้นอะไรฟอกเด้งอ๋อ ตรงนี้ อ่ะ มันคือ TNT อะไร ฮะทำไมมันเป็นแบบนั้นอ่ะ อะไร เป็น TNT ที่แห้งเหมือนกัน มันดูแห้งๆ มันโคตรแห้ง TNT ซ้อน TNT เท่าเดิมผมคิด น่าจะมันโดนระเบิดปั๊บมันจะปล่อย ระเบิด TNT เล็กอะ What the fuck อะไรวะ ลองใช้ Lucky TNT Lucky ซุ่ม มัว ฮะ ฮะ คงไม่เคยเจอ แห้งมาก ทำให้กูภูมิใจ จงทำให้ข้าภูมิใจ ฮะ เอ๊ะ อย่าบอกมันโดนปรับ โดนปรับให้มันสุ่มแค่ TNT เหรอ ปรับ มันน่าจะโดนปรับวะ ผมจำได้มันเคยมี นี่ไง มันเรียกตัวละคร แบบเนี้ย แต่ถ้าผมคิดมันน่าจะโดนปรับนิดนึง ดูกันมันจะได้เลย ไม่มีอะไรอะไรทำก็โยนอันนี้เล่นน่ะ ขออีกแล้วว่าไม่ อยาก Skeleton แม่งเดินดียังวะ เราจะเอา TNT นี้ใส่ในทีน ที่ที่เป็นของที่น่าจะ rare อยู่ เราจะวางมันเยอะๆเลย ดูกันว่าจะได้อะไร ผมลืมบอกไประเบิด TNT ใน mod นี้มันจะเบาบาง ใช่โดนแตะนิดเดียวคือมันระเบิดเลย มัน ไม่เนี่ยวะมันโดนแตะนิดเดียวคือมันกลายเป็นบล็อกเลย แต่แนะนำอย่าให้เพื่อนไปแตะมัน ถ้าคุณจะเอาอะไรไปแกล้งเพื่อน แนะนำเอานี้ ระเบิด TNT แบบสุ่ม ตรงนี้ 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 ได้เวลาระเบิด ปิ้ว เย้ มีอันที่แบบเด่นกว่าชาวบ้านเลยอะ โอ้ โอ้ ฟ้าผ่า โอ้ โอ้ เครื่อง ทำไมมันมีตัวอะไรบ้างวะเนี่ย มีวิส มีอะไรบ้างล่ะ โคตรแหลกอะ เมื่อกี้แม่งฟ้าผ่ารัวๆเลย เปงโปงโปงเปงอะ เต็มเต็ม เต็มเต็ม จริงๆคลิปนี้ผมว่าผมจะลงไอคลิป อะไรนะเดทเรียวอะแต่เดทเรียวจู่ๆคือมันก็แบบยังไงอะ เอาไป เอ๊ะทำไมวางไม่ได้อะวางอะ เอาแบบนี้เข้าไป เอาแบบนี้เข้าไป เอันอื่นก็ไม่เป็นนะแต่เท่าที่ผมคิดมันน่าจะเป็นแค่อันเดียวแหละ ถ้า Herobrine อยู่แถวนี้ ผมจะต้องได้ลาวาเท่านั้น นะผมจะต้อง ถ้า Herobrine อยู่แถวนี้ผมจะต้องได้ ฟ้าผ่าเยอะๆ ผมเชื่อได้เลยว่ามันจะกลายเป็นบอลลูนก่อนอะ โอ้โอ้โอ้โหโอ้โห แม่งจัดให้กูหนึ่งปั้ง อุ้ยได้ลาวา ผมว่าเราเหมือนคนฆาตกรรมหมู่มากกว่า <laughs> เราไม่เหมือนใครเลยอะ คนโง่ๆแบบนี้แหละ ของกล่องสุ่มในเกมชอบเกลือประจำ จำกูมาลงในเกมนี้ดีกว่า แถมของไว้สุ่มก็น้อยด้วยของแบบสุ่มดีๆนี่มันก็น่าจะ ขอเถอะ หนึ่งก้อน ขอเลยครับ ขอ ฟ้าผ่าอีกแล้ว อันอื่นตื่นเลย อันอื่นเริ่มละมีเวล โอ้โห อีกแล้ว จอกูดับ ท่านผู้ชมครับ คือผมอยู่ไหนก็ไม่รู้อะ โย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  กูอยู่ในหลุม อ๋อ แล้วทำไมกูได้แซลมอนเนี่ย โคตรเยอะเลยแซลมอนเนี่ย มี creeper ปืนล่างแบบ ultimate เราจะต้องเอา creeper มึงอยากได้ร่าง ultimate ไหม ไม่อ่ะ กูไม่ก็อยากได้ ไหนกูอยาก เอ้า เอ้ย แม่งสามารถทะลุได้ โยนใส่ มันกลายเป็นบอลลูนเรียบร้อย กุยละ ทำไมกูต้องเจอชะตากรรมแบบนี้ เอ๊ะ มันเป็นอะไรวะเมื่อกี้ คือมันเป็นโอกาสสุ่มได้อะไร แบบมันมีโอกาสที่เราจะแบบได้แบบเนี้ยเหรอ อย่าบอกเปิดหนึ่งครั้งเข้ากับมึงจะอยู่ในดินหนึ่งครั้งอะ ไม่ใช่ แต่ทำไมกูได้ปลาแซลมอน ทำไมกูได้ปลาแซลมอน กูไม่ชอบ เออ นี่ไง ขอหน่อย ขอหน่อย โอ้ ฟินหูซะเหลือเกิน ลืมตรงนี้ไปเลย มาดูกันว่าเราจะได้อะไรเอ่ย เปิด โอ้ย ระเบิดอีกแล้ว อีกแล้ว เราขอหน่อย เราขอหน่อยแบบ ขออะไรดีอะเรา สมมติว่ากูเล่นอยู่ในเกมหนึ่งอะแบบเกมแบบสุ่มกาชาแล้วกูเปิดอันเนี้ย อ่ะ กูจะเปิด ซูเปอร์ TNT ไปด้วย อ้าว เฮลเลยกู กูจะเปิดซูเปอร์ TNT พร้อมกับพวกนี้ นี่ และกู ถ้ากูได้เราอะเข้ากับวันนี้กูโชคดี ลอยกันหมดเลย โอ้ กูได้ฟ้าผ่า อีกแล้ว ทำไมจอกูมืดเนี่ย เพราะว่าจอกูมืด อ๋อ มันมีบล็อกมาปิดหน้ากูนี่เอง แม่งทำไมกูไม่เคยเจอเลยวะ อย่าบอกแม่งโดนปรับ ปรับให้แม่งสามารถ อ่ะ เราจะเปิดกล่องอันสุดท้าย ได้อะไรเอ่ย อย่าเอาของที่ปิดหน้ากูนะ แห้งซะเหลือเกิน ผมจะเอา skeleton มาแลกกับความโชคดี อีก100เท่า อีก100เท่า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  ผมจะให้ผมขอแลกเลย อ่ะ ไอถ้ากูโชคดีระเบิดมันต้องลอยไปหาไอตัวนู้น นู้นแล้วมีฟ้าผ่าใส่ แล้วถ้ากูโชคร้ายมันจะไม่กระเด็นมาหา มันจะกระเด็น กูจะได้อีบล็อกที่แม่งปิดตากูเนี่ย ฟ้าผ่าตูม เฮ้ย เกือบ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  เกือบ เกือบตามสิ่งที่กูต้องการเกือบ เท่าที่ผมคิด ผมว่าผมควรเอาระเบิดเนี้ยไปถ้าสมมุตินะ คือคุณทำเซิร์ฟหนึ่งอะแล้วคุณให้คนทั้งเซิร์ฟใส่ mod เนี้ย แล้วมันจะมีแค่คนเดียวที่แบบคุณเป็นเจ้าของเซิร์ฟคุณสามารถแบบทำบล็อกอันนี้ได้เกียร์นั่นก็แหละ คือคุณสามารถเสกให้คนหนึ่งได้ และไอ้ระเบิดเนี่ยคือกุญแจ ผมขอเธออย่าได้ไอ้บล็อกที่ปิดตากูเถอะ โอ้ โอ้จอกู โอ้ย อีกแล้ว อีกแล้ว โอ้ยเหี้ยทำไมมันต้องมาแบบนี้แล้วนี่อะไรอ่ะ What the fuck เหี้ยอะไรเนี่ย แม่งสัตว์ในเกมนี่คงถามกูว่า นี่มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย